ทะเลเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎาทุกท่านนะคะ
อ่า จ้า
แล้วก็สวัสดีวันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะคะพี่ตูน
ค่ะ
กฤษฎากู๊ดค่ะ
เดี๋ยวขอ
ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ถ้ามาจากพระรามสองนะคะ มุ่งหน้าสู่ก่อนอ่าเดอะมอลล์บางแคก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะโชว์รูมอยู่ซ้ายมือ
เดอะมอลล์ ค่ะ จ้ะ
ย้ำนะคะก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคนะคะ ลูกค้าวิ่งมาใหม่ปีสองพันสิบ
ตู้เข้าตรงมาเรื่อย
หายากมากนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ภายในสวย รถไม่เคยจดป้ายเหลืองมาก่อน รถเป็นป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่ออกห้างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้อง
สวยมากๆอยู่ข้างหลังเต่านี้นะคะ ข้างหลังเต่ากับพี่ตูนนี้นะคะอ่ะเบอร์เต่ากับพี่ตูนอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ปักหมุดแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
จ้า
โทรสอบถามกันได้เลยหลังไลฟ์สดนี้นะคะ
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน ให้ดูคันไหนก่อนพี่ตูน
เอาเอาเอาคันใกล้ๆก่อนละกัน
อ่ะเอาคันใกล้ๆก่อนนะคะ
เอาตัวหายาก
ตัวหายากก่อนนะคะ
อ่ะ
วันนี้ที่เต่านำมาเสนอก็คือ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดห้า นะคะ
ใช่
ปี สองพันสิบ นะคะ รุ่นนี้หายากมากนะคะ หายากเป็นรุ่นที่ลูกค้าหามากันเยอะเลยนะคะ เพราะหนึ่งราคาไม่แพงมากผ่อน
ใช่ค่ะ
สบายๆนะพี่ตูนเนาะ
ถูก
เรื่องของเงินดาวก็ขึ้นอยู่กับเอกสารลูกค้านะคะ อันนี้เราพูดถึงเงินดาวก่อนนะคะ เงินดาวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับรายได้และเอกสารของลูกค้าแล้วก็เครดิตลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็ดาวน้อยได้นะคะ ไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะคะปกติซื้อรถตู้เนาะคันนี้สวยมากแต่งชุดแต่งมารอบคันเลย
ใช่
เป็นกันชนชุดแต่งกันชนรอบเหล็กรอบคันเลยนะ
กันชนรอบคันรอบคัน ใช่รอบคันสวย
อืม นี่นะคะฮอนฮูกทอทหารนะคะห้าสองสองเจ็ดปีสองพันสิบนะคะ
ๆรถเพิ่งมาด้วยนะคะลูกค้า
อ่ะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดสดร้อนๆเลยพี่ตูน เข้าปุ๊บเราก็นำมาไลฟ์สดให้ดูปั๊บเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เรามาดูภายในกัน จริงๆ detail ปกติของ Toyota Commuter ก็คือเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลปี สองพันสิบ detail ก็ไม่มีอะไรมาก ออปชั่นทั่วไปนะคะแต่เราจะพามาดูภายในกันว่าภายในคันนี้แทบจะไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ตูนไปพี่ตูนพามาดูภายในกัน
ใช่ จ้ะ มาเดิมๆมาเดิมๆเลยมาเลยค่ะ
นะคะน้องโอ๊ตดูรอบๆให้ดูก่อนนะคะ รอบๆให้ดูก่อนนะคะ ว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะ โอ้โห พร้อมเลยนะคะนี่
จะถอยหลังมาทำไมล่ะคะ
เปล่าผมได้ดูกว้างๆไง
<laughs> ทั้งกันชน
ถอย ต่างคนต่างถอย
ให้ดูให้ดูก่อน
ทั้งกันชนทั้งบันไดนะคะ นี่เลยนะคะ ยางใหม่เลยนะคะ
จ้ะ
ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ยางใหม่สี่ชุดเลย คันนี้โปรโมชั่นไม่ต้องเปลี่ยนยางนะคะโปรโมชั่นไม่ต้องเปลี่ยนยางเพราะยางใหม่อยู่แล้วนะคะ
อือหือ ใช่
โอ้โห ตัวนี้พิเศษด้วยพี่ตูน เบาะสี่แถวนะคะ เป็นเบาะหนังสี่แถวนะคะ นี่ทำเบาะใหญ่มาแล้วนะคะสี่แถวนะคะหนึ่งสองสามสี่โอ้โห ลูกค้าที่จะไปรับส่งโรงแรม ลูกค้าไปขับในโรงแรมหรือรับส่งพนักงานนะคะ
หรือใช้ในครอบครัว
ใช้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญทีวีมีพร้อม
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลยนี่ค่ะทีวีกี่นิ้วเนี่ย
จ้ะ
กี่นิ้วฮะ
ขอดูสภาพห้องเครื่องหน่อยครับ เอ่อสวัสดีค่ะพี่ พีพีพงศกรนะคะดูห้องเครื่อง
ทีวีนี่ไม่ผิดได้สิบสิบเจ็ดนิ้วใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่ะทีวีสิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่พง
ขอดูสภาพเครื่องหน่อยครับนะฮะ
ศกร อ่ะ สภาพห้องเครื่องของ Commuter ปีสองพันสิบใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวดู
เดิมๆเดี๋ยวเปิดให้ดู
เดี๋ยวเปิด
ได้
เดิมๆ
ให้เดี๋ยวเปิดให้
เพิ่งมา
นี่นะคะมาเดี๋ยวเต๋าเปิดให้
จ้ะ
แบบไม่กักเอาเลยแบบไม่กัก
เอาแบบไม่กักเราจะไปกันอย่างช้าๆ
เชื่อผมใช่ พอรถพอรถเพิ่งมาพี่เชื่อผม
นี่นะคะ นี่คือวิธีการเปิดฝากระโปรงรถตู้นะคะก็ต้องค่อยๆแง้มออกมานะคะแล้วก็ยก
เปิดให้ดู
ยกขึ้นนะคะ
นี่แบบยังไม่เก็บเลย
แล้วตรงนี้จะเป็นตัวเกาะนะคะตัวเกาะตรงเสา
ตัวเกาะตัวเกาะ อ่าเกาะตรงเสาไว้
<laughs> นี่นะคะอาจจะลีลาหน่อยพี่พงศกรบอกว่าอุ้ยทำไมลีลาจังอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อ่ะ นี่ดูอ่ะเริ่มเริ่ม นี่
นี่นะคะ
ให้เห็นไปเลย
เครื่องยังเดิมๆอยู่ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องยังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะพี่พงศกร
ใช่เอาเอาให้ดูเห็นไปเลย
อ่ะ นี่นะคะห้องเครื่องเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลค่ะแล้วก็ให้พี่พงศกรดูเพจด้วยอ่ะนี่ นี่คือเพจนะคะ รถปี สองพันสิบ นะคะเครื่อง สองพันห้า นะคะนี่คือเพจนี่คือเพจนี่อ่า
นี่นะฮะ
ชัดเจนไหมคะนี่
ชัดเจนไหมจ๊ะ
รถตัวถังเดิมๆนะคะสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวล้างห้องเครื่องออกมาก็ใหม่น้อง
นะครับ
ถูก
โอ๊ต
ใหม่ฮะ
ต้อง
มา
ยังไงก็ต้องเก็บอยู่แล้ว
เราใช้เวลาล้างห้องเครื่องไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ
ยังไงก็เก็บอยู่แล้วนะครับ
ใช่โอ้ยลืมโทรศัพท์
เอาเอาโทรศัพท์มาด้วยค่ะโทรศัพท์มาด้วย
อ่าค่ะ
ไลฟ์สดอยู่ดีโทรศัพท์หาย
อ่า
ค่ะแล้วก็ภายในเป็นเบาะใหญ่นะคะสี่แถวภายในเป็นเบาะใหญ่สี่แถวนะคะนี่เลยดูเบาะเลยนะคะรถไม่โทรมนะคะมีเครื่องเสียงลำโพงมีทั้งหมดสี่ตัวลำโพงหลังนะคะนี่
นี่นะฮะ
อ่ามีซีดี
นี่นะฮะลำโพง
นี่ลำโพง
นะครับ
แอร์เพดาน
อ่าลำโพงดังมากนะคะดังมากเลย
ดังไงพี่ดังแกะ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 
<laughs> อ่ะนี่นะคะแล้วก็มีม่านด้วยม่านนี่จะสีเดียวกับสีเบจเลยสีเดียวกับเบาะเลยเนาะพี่ตูนเนาะนี่มีม่านพร้อมนะคะบอกได้เลยว่าใครได้ไปนะคะตัวนี้ครบเลยคุ้มจริงๆ
ครบเลยครบคัน จ้ะ
อ่ะเรามาพูด
เดี๋ยวเราต้องเอาไปซักให้
ถึงเรื่องราคากันนะคะ
จ้ะ
อันนี้ลูกค้าดูสดๆเลยนะคะสดจริงๆนะคะตัวนี้นะคะ
ราคาโปรโมชั่นกันไปเลย
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรถตู้ Commuter ปี สองพันสิบ นะคะราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะใครยังไม่สะใจมาดูภายในได้นี่
นะฮะ
นี่นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังใหญ่สี่แถวนะคะสีเบจนะคะมีม่านมีเครื่องเสียงนะคะมีทีวีนะคะมีลำโพงสี่ตัวช่วยขยายกล่องเสียงขึ้นมาให้มันดังเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเวลาดูหนังอย่างนี้เนาะ
ใช่เวลาดูหนังจะโอ้โห
กระหึ่มกระหึ่ม
กระหึ่มมากเลยนะคะ
home theater
สวยๆฮะ
สวัสดีค่ะพี่ไมตรีนะคะสวยๆค่ะสวยค่ะรถที่นี่เราคัดทุกคันนะคะคัดสรรมาอย่างดีไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ
ถูกต้อง
เก็บงานให้พี่สวยกว่านี้
นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ
เดิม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 
นี่กันชนหลังนะคะมาพร้อมเลยนี่กันชน พวกนี้มีดียังไงพี่ตูน
เวลาเราชนไงหรือแม่ใครชนเราหรือเราจะไปชนเขาไงอ่ามันจะไม่ถูกตัวรถ
อ๋อเวลาเราชนหรือใครชนเรานะคะ อ่าช่วยป้องกันให้ไม่ให้ถูกตัวรถนะคะแต่งมารอบคันเลยชุดนี้แต่งก็แพงเหมือนกันเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แพง
มีมีตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ
อือฮึ
ไม่ให้เขามาชนเราหรือเราชนเขานะคะ
ใช่
อ่า สวยค่ะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เบอร์เต๋ากับเบอร์พี่ตูนอยู่หน้า อยู่ <laughs> อยู่หน้าเฟซเลยนะคะ
ตรงนี้ฮะบอกพับได้นะครับ
นี่นะคะ
เบาะพับได
อันนี้
ตัวนี้นะคะ
้
เบาะพับได้นี่ เวลาเรา
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
เฮ้ยจริงเปล่า เฮ้ยจริงเปล่า
เบาะลูกค้าบอกอุ้ยผมต้องการใช้สามแถวผมไม่อยากใช้สี่แถวเพราะว่าผมต้องเก็บเบาะข้างหลัง
น่ะ จ้ะ
อ่า
เบาะตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ดึงแดงแล้วยก ครับผม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ฮะ
นี่นะคะ
พับเก็บเรียบร้อย
มันก็จะมีตัวล็อกครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าตัวล็อกด้านล่างใช่ แบบล็อกอะดูล็อกอยู่ นี่ครับ
อ่ะ
ใช่พี่ มันมันจะมีตัวล็อกพลาสติกครับพี่ อีกด้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เออนั่นแหละถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ
ถูกแล้วครับเกลียวปั๊บ
นี่นะคะ จะมีตัวเกี่ยวตรงนี้นะคะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมทำจับไว้นะครับ
นี่นะคะ จะมีตัวเกี่ยวเกี่ยวเก็บเบาะได้เลยนะคะ
ใช่
ครับนี่ฮะ
เก็บเบาะได้เลยอเนกประสงค์นะคะสำหรับสำหรับบางท่านนะคะ ที่ไปรับแขกนะคะ รับแขกรับผู้
กระเป๋าเดิน
นี่
โดยสาร
ทางเยอะๆอย่างเงี้ยเอาใส่ข้างหลังเลย
เซฟตี้สุด
ผู้โดยสารที่มีกระเป๋าเดินทางเยอะๆ
ใช่
นี่แบบนี้เลย
พับเลยพับเลยพับเลย
สู้ๆพี่เต๋า
เออ
เออ
นี่หญิงไทยต้องแข็งแรงนะฮะ
นี่นะคะ เป็นสตรีศรีสยามต้องแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ นี่เลย
อ่า
โอ้ยสุดยอด
ถูกต้องเก่งมาก <laughs>
โอ้โห นี่ไม่ต้องไปออกกำลังกายแล้วค่ะ แค่พับเบาะ นี่นะคะ ข้างหลังนี่ยังไม่ได้บิ้วเก็บงานนะคะ
ใช่
เบาะก็อย่างที่เต๋าบอกนะคะ เบาะมีทั้งหมดสี่แถวเนาะ เบาะสี่แถวนี่เราพับเก็บนี่ตรงนี้ทำให้สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์จริงๆพี่ตูน
ใช่ค่ะถูกต้อง
เนาะบางทีแพ็คใหญ่ๆกระเป๋า เวลาไปต่างจังหวัดนะคะ
เป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนอะ
มีลูกค้าแบบเหมือนทำทัวร์เนาะทำทัวร์มีลูกค้าพาไปต่างจังหวัดแล้วของของเยอะๆนี่นะคะ ใส่ในนี้ได้เลย รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ
พี่พี่พงศกรถามว่าเจ้าของเดิมใช้ได้กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ใช้ในกรุงเทพค่ะ ตอบได้ทันทีทันใดเลยว่าเจ้าของเดิมคันนี้ใช้ในกรุงเทพนะคะ ลูกค้าออกรถใหม่ป้ายแดงตัวใหม่นะคะ เอาคันนี้มาเทิร์นรถคันนี้สวยจริงๆ
จ้ะ
สวยจริง
พี่พงศกรปี สองพันสิบ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
นะคะ
ๆนะฮะ
อืม
ราคาโปรโมชั่นกันไปเลยก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปลงเพจหรือตั้งขายหน้าร้าน
หาไม่ค่อยได้นะ ถูก
เราแจ้งอัปเดตกันตรงนี้เลยว่าราคา
อ่ะ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตู้ดีเซลปี สองพันสิบ
รถตู้รถตู้ภูเก็ตถามว่าคนคืออะไรเอ่ย
ลูกค้าท่านใดหาอยู่เนาะ
รถตู้ภูเก็ต
ฝากคำถามไว้ก่อน
เดี๋ยวนะพี่ตูน
ขยายความนิดนึงนะพี่นะ
รถตู้รถตู้
อ่ารถตู้ภูเก็ตนะคะ ถามว่าคนอะไรนะคะ คนสวยใช่ไหมคะ อ่าโอเค
อ๋อสวยๆก็บอกว่าคน
แล้วก็พี่ <laughs> พี่
ลูกค้าตาถึง
พี่ พีทพี่พีทเหรอคะ รถตู้หลังคาเตี้ยราคาไหนบ้างคะ
พี่พีทพี่พีท
รถตู้หลังคาเตี้ยมีปี สองพันสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
เครื่อง สามพัน ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่น
จ้ะ
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นสุดๆเลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่พีท
ปีสิบสี่
อ่ะสวัสดีคุณครูจอยเอ็มจิตสนใจรถตู้ไปวิ่งนักเรียนอีกไหมคะ ขยายสาขาไหมคะน้องจอย ขยายสาขาบอกนะ
อืม
พี่เต๋ามีรถตู้สวยๆเข้ามาเต็มเลยนะคะ ถ้าน้องจอยสนใจนะคะ ครูจอยสนใจมาดูได้เลยเนาะ
นะจ๊ะ
อ่าใครมีความข้อสงสัยอยากสอบถามเกี่ยวกับคันนี้ไหมคะ
นะฮะ
เราแจ้งราคาอีกทีหนึ่งพี่ตูน
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทดีเซลปีสองพันสิบ
โอ้โห หายากมากจะบอกว่าพี่ตูนเมื่อก่อนนะ ที่เราเมื่อปีที่แล้วหาไม่มีเลยนะปีปีตู้ปีสองพันสิบเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมพี่ตูนรถตู้ปีสองพันสิบส่วนใหญ่เขาส่งออก
ถูก
ส่งออกต่างประเทศกันนะคะ ประเทศลาวพม่านะคะรถตู้หาส่งออกกันเยอะเลยเต๋าบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าหาอยู่ปีสองพันสิบนะคะ ดูคันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ
จ้ะ
แม้แต่พ่อค้ามาตัดเราก็ไม่ตัดนะคะ เราเก็บรถสวยๆไว้ให้ลูกค้าเรา
อืม
นะ เพราะเรามีแฟนเพจเยอะแล้วก็มีลูกค้าที่หารถตู้เยอะนะคะ
ครับ
อันนี้ราคาหกเก้าเก้านะคะ ตามที่บอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูเลขไมล์แล้วก็ดูภายในข้างหน้าอีกนิดนึงก่อนที่เรา
ไปสิจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะไปได้เลยค่ะน้องโอ๊ต
ไปสิจ๊ะ
น้องโอ๊ตเข้าไม่ได้
พี่เปิดทางนู้นเลยเดี๋ยวผมขึ้นทางนี้เลย
โอ้โอ้
<laughs> โอ้ยเอ้าแล้วฉันจะไปได้ไหม
นี่เลย ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ
ครับผม
ลูกค้ามาอีกแล้ว
อะไรคะ
ลูกค้าพี่ปะเนี่ย
ไป ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ มีเครื่องเสียงนะคะ คันนี้สวยมากปี สองพันสิบ นะคะ
นี่นะฮะ
นี่เลย
อันนี้เครื่อง
ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว
ไม่
เสียงรู้สึกเป็นจอด้วยวะ
เดินดูรถก่อน
ได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าที่จองไว้แล้วเนาะพี่ตูนบอกให้ให้
จ้า
คนไหน
ให้ลูกค้าเดินดูรถก่อนนะคะ
ambulance ทีมนี้เหรอ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ มาเป็นทีมเลยนะคะ วันนี้นะคะ
แก๊งรถตู้นะฮะ
แก๊งรถตู้
อ่ะ ในขณะที่เราไลฟ์สดก็มีลูกค้ารถตู้มาดูรถตู้นะคะ
ใช่ใช่
คันนี้หกเก้าเก้าปีสองพันสิบหมดแล้วหมดเลยพี่ตูนของหายากจริงๆนะคะหกเก้าเก้าปีสองพันสิบดาวหนึ่งแสนบาทผ่อนอยู่ประมาณ
ให้ไวนะ
หมื่นสองพัน นะคะ
ครับ
ดาวหนึ่งแสนบาทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะผ่อนน้อยนะคะแล้วก็ได้รถปีใหม่นะคะปีสองพันสิบนะคะเครื่องเสียงครบชุดนะคะ
จ้ะ
เครื่องเสียงทั้ง ซี ดี ที วี ดีวีดี
อืม
นะคะมีครบหมดเลยมีลำโพงสี่ตัวนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีลำโพงหน้าอีกสองตัวทั้งหมดมีลำโพงหกตัวนะคะตอนนี้
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดหน้าให้ดู เปิดหน้ากระจังหน้าว่ารถเรามีอุบัติเหตุมีชนหนักมีอะไรไหมนะคะเดี๋ยวเราเปิดกันดูนะ
ไปดูฮะ
อ่าเปิดกระโปรงหน่อยค่ะ
เปิดกระโปรงหน่อยฮะ
เปิดยังคะ
ครับ
นี่นะคะ รถทุกคันที่ซื้อเข้ามาต้องคัดสรรสภาพมาอย่างดีไม่มีการชนหนักไม่มีอุบัติเหตุนะคะนี่เลยนะคะ
อ่าพี่พีท
นี่นะฮะ
ไม่มีแม้แต่รอยชนดูมอกเรายังอยู่ใหม่ๆสดๆเลยนะคะน้องโอ๊ต
จ้า
ครับผม
การันตีได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ
ไม่เคยเคาะไม่เคยพ่นไฟแน่นอน
ไม่เคยเพาะเคาะไม่เคยพ่นเลยนี่ภายในยังเป็นสีเดิมๆเลยนะคะนี่เดิมๆเลย โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ ของหายาก
เยี่ยม หายากครับหายาก
หายากจริงๆ
สวยฮะสวยสวย
สวย
ขอดูรูป
อ่า
ๆรถบ้านสวยๆ
ตัวหลังคาเตี้ยทางข้อความหน่อยครับ
ใช่
นะฮะ
ขอดูรูปตัวหลังคาเตี้ยทางข้อความได้ค่ะพี่พีช
พี่พีทพี่พีท ค่ะ
โอเคค่ะนะ
อ่ะข้อความ
อ่ะใครสนใจตัวนี้รีบหน่อยนะคะของดีมีน้อยนะคะหมดไวนะ
หรือฝากเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ได้เลย
หรือฝากเบอร์โทรหรือโทรมาได้ที่เบอร์เต๋ากับเบอร์พี่ตูนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าสนใจรถยนต์มือสองของไลฟ์สดในวันนี้โทรหาเต๋าได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ค่ะศูนย์เก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าหกสองหนึ่งเก้าตูนค่ะ
อ่าแล้วก็พี่ตูนนะคะ อ่าพี่ตูนนะคะเต๋าตูนนะคะ
จ้ะ จ้า
ไลฟ์สดของตัวตอก็ได้นะคะไลฟ์สดตัวตอเนาะ
เต๋าตูนตูนเต๋า
ดีไหม เซลล์ตัวตอเต๋าตูนนะคะ
ตูนเต๋า
อ่า
จ้า อ่ะมา
ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถคันนี้อีกไหมคะ
ยังถามได้เรื่อยๆนะ
อ่ะ ยังถามได้เรื่อยๆนะคะ
จ้ายังถามได้ถามได้
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพามาดูใหญ่ยาวนะคะดำขมึงเลย <laughs> เท่มากเลยวันนี้นะคะ คันนี้มาใหม่นะคะเลยไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเนื่องจากว่าลูกค้าคราวที่แล้วลูกค้าพลาดโอกาสไปนะคะ
มาไม่ทัน
มาไวใจเร็วเอ้ยมาไวจองเร็วนะคะมาไม่ทันนะคะ
จ้ะ
อันนี้ตัวนี้ Chevrolet Trailblazer นะคะเครื่อง สองจุดแปด นะคะตัวนี้สองร้อยแรงม้าใช่ไหม สองร้อยแรงม้าใช่ไหม
ค่ะให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ
ใช่
Chevrolet Trailblazer นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้นะ เข้ามาวันนี้เลยนะคะปี
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
สองพันสิบสี่ นะคะเครื่องสองจุดแปด
แอมเป็นไร
ดีเซลเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้วิ่งน้อยด้วยเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆลูกค้าท่านใดที่พลาดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะจ๊ะคันนี้มาแล้ว
บอกว่าบางใหม่หาย
มีโอกาสแล้วนะ
ใช่มาแล้วหล่อกว่าเดิมด้วย
ไป
อืมเห็นไหมชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลย
สวยเลย
หน้าเขาจะนิ่งมาข้างใน
อ่ะ ไปดูข้างใน
เข้าออฟฟิศเลยค่ะเข้าออฟฟิศเลย
เข้าออฟฟิศเลยใช่ไหม
ในรถ
ในรถ มาจ้ะ
มาเลยจ้ะ
โอ้โห
มาเลยจ้ะสวยงามตามท้องเรื่อง
ภายในสวยมากนะคะ ภายนอกนี่เป็นสีดำนะคะ ภายในตัดด้วยสีเบจโอ้โห
สีน้ำตาลน่ะอืม
สีน้ำตาลเบจใช่ไหม สวยนะ สวย เพราะว่ามันจะทำให้ดู เอ่อ ดูสว่างนะคะ ดู
ดูดูดูตัดดู
คลาสสิกด้วย
ดูตัดกับตัวรถมากมายเลยอ่ะ
ใช่ใช่ มันจะออกแนวคลาสสิกนะด้านในนะคะ ออกแนวคลาสสิกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ อันนี้เบาะเดิมๆ สวยงามนะคะ เบาะเดิมๆเลย สภาพเดิมๆเลยนะคะ ที่เรามาให้เห็นให้ดูวันนี้นะ
โอ้โห
ทำไมคะคุณโอ๊ต
ชอบอะดิ
ชอบใช่ไหมคะชอบก็ซื้อจ้าราคาโปรโมชั่นนะคุณโอ๊ต
โอ้มีตังก็เอาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำส่วนลดให้คุณโอ๊ตเลย
นี่อันนี้จอเป็น touch screen นะฮะ
จอเป็น touch screen ด้วยโอ้โห
จอ touch screen นี่ด้านหน้านี่
จอหน้าเป็นไงคะ
ตัวช่องแอร์นี่จะเหมือนเหมือนใครใครที่เล่น D-Max หรือว่า Mu-X หรืออะไรพวกเนี้ยนะเขาจะรู้นะมันจะคล้ายๆกันใช่ใช่
ช่องแอร์เหรอคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงช่องแอร์สีช่องแอร์มันจะมีความ อุ้ย
อะไรอะไรเธออุ้ยอะไร
อืมมันสูงค่ะรถสูงก็ต้องขึ้นบันไดนิดนึงแล้วตัวเราสั้น
ตัวตัวเธอเตี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วตัวนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็น touch screen นี่เหรอ
ใช่ครับตัวนี้เป็น touch screen ครับตัวนี้
กดนี้เหรอ เอาต้องสตาร์ทก่อนเนาะ
ใช่ใช่ต้องสตาร์ทก่อนจะกุญแจอยู่ด้านหน้าคุณไม่มีโอกาสได้หรอก
กุญแจเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้กุญแจเราอยู่ด้านหน้า อ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรนะคะให้รู้นะคะว่านี้เป็นจอ touch screen นะสัมผัสด้วยมืออ่า
นี่ ทุกอย่างจะสัมผัสด้วย
ทุกอย่างสัมผัสด้วยมือหมดเลยนะคะ
หมดเลยนะตัวนี้เป็นสัมผัสนะเรียบๆใช่ครับตัวนี้จะบอกเลขนะฮะตัวนี้จะบอกตัวเลข
อ่าระบบแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลด้วยใช่ไหมคะ อืมจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ยมันจะบอกตัวเลขใช่ไหม
ใช่บอกตัวเลขตัวเบลเริ่มเทิมเลยนะฮะ นะครับ
อ่า
อ่า
อ๋อขึ้นมาแล้ว
เป็นไง เอาบอกตรงนะเราเราไม่ได้เราไม่ได้เสียบกุญแจนะแต่เราเราใช้กดเอามันเปิดได้เลย
ค่ะ อ๋อ
เออนี่มันเป็นตัวพิเศษนะฮะตัวที่มากับ
อุ้ยตัวพิเศษถ้าปกติแล้วนะคะเราก็จะต้องบิดกุญแจก่อนเนาะถึงจะเปิดได้
คือมันมาไอ้เจ้าเนี่ยมันมากับรุ่นรุ่นของมันเลยนะเห็นป่ะสังเกืตป่ะสังเกตว่าบล็อกมันมันจะพอดีเลย
อ ม อ๋อบล็อกมันจะพอดี
ใช่ มันจะมากับรุ่นมันเลยนะ
มันจะมากับรุ่นมันเลยพร้อมคอนโซลทุกอย่างของมันหมด
ใช่ครับ แล้วพวงมาลัยก็จะเป็น multi เห็นป่ะ
อ่าพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ด้วยนะคะตัวนี้
เออหลายคนเขาชอบแบบนี้นะผมบอกเลยเพราะว่ามันมันกดง่ายไงมัน
ใช่ไหม
control ง่าย
ใช่ใช่นะคะอีกอย่างหนึ่งคือหน้าจอเป็น touch screen ด้วยแล้วเนี่ยจะไม่ต้องเอื้อมไปเนาะกดแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้เลยเนี่ยปรับส่งปรับเสียงได้เลย
ใช่ บางรุ่นบางยี่ห้อผมบอกเลยว่าไอ้ปุ่มไอ้ปุ่มกดตรงเนี้ย
ค่ะ
มันจะเรียบไปหมดเลยแล้วบางครั้งอ่ะต้องละสายตานิดนึงเพื่อมามองนึกภาพออกไหมื
อ มแต่อันนี้คือมันทำให้เราสัมผัสได้
เออ ใช่คือง่ายเลย
ง่าย
ใช่ส่วนข้างนู้นก็เป็น cruise control
อืมอันนี้ก็เป็น
นะฮะ
cruise control ด้วย
ใช่แต่ผมไม่สามารถปีนขึ้นไปได้นะผมตัวเตี้ยเหมือนคุณนะ
จ่าตัวสั้น
<laughs> ตัวสั้นเหมือนคุณ
จ่าตัวสั้นโอ้โห
นะ อันนี้เบาะด้านคนขับ
โอ้
จะเป็นไฟฟ้า
ย บอด้านคนขับจะเป็นไฟฟ้าด้วย
ใช่แต่ว่าเบาะด้านคนนั่งก็ยังเป็นปรับมือเหมือนเดิม
อืม
<laughs> นะ ยังเป็นปรับมือเหมือนเดิม
นี่เป็นแบบมือเหมือนเดิมไม่เป็นไรนะจ๊ะคุณขา
ใช่
แต่คันนี้สวยนะเข้ามาสวยสวยมากๆคันนี้นะคะไร้แทบไร้ที่ติเลยว่าง่ายๆนะเบาะนี่ยังตึงทุกอย่างตึงหมดเลยทั้งคนนั่งคนขับเลยนะคะ
สวยครับสวยสวย ใช่นะฮะ โดย
ดูจากคอนโซลดูจากพวงมาลัยนะการใช้งานเขาน้อยมากนะคะคันนี้
อ่า ถูกต้อง ตัวนี้เป็นเครื่อง Duramax แล้วนะ
อ่าเป็น Duramax ด้วย
อ่า ถามว่า Duramax มันต่างกับเครื่องเดิมยังไงบอกเลยว่าแรงม้ามันเยอะกว่านะอัตราเร่งดีกว่านะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
อ๋ออัตราเร่งดีกว่าประหยัดน้ำมัน
ใช่ประหยัดน้ำมันด้วยเป็นเครื่องที่เขาปรับปรุงขึ้นมาใหม่แล้วนะ พี่ใจเย็น
สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะ
นี่ต่างหากล่ะที่เห็น
อ๋อค่ะ
นี่
สปอยเลอร์หลัง
ใช่ฮะชัดเลยตัวนี้มีสปอยเลอร์พร้อมชุดแต่งด้านล่าง
สวย
นี่พร้อมชุดแต่ง
ๆมา มาเลยมาเลย คุณโอ๊ตดูเลยชุดแต่ง
ดูอยู่ครับผม
ค่ะ
นี่ ไอ้หนูลงมาได้แล้วลูก
อุ้ยลงยังไงคะ คือตัวเราสั้นมาก อ่ะ ลงมาแล้วจ้า
มา นี่
นะฮะ
สวยเลยสวยงาม
โอ้โหดูด้านในอันนี้คืออยากรู้
อยากรู้ถามได้เลย
อันนี้คืออะไร
อัน
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อุปกรณ์
อ๋
นี่ไงผลักไปเลย
นะฮะ
อ
ผลักไปเลย แอมดึงตรงนู้นเลย
นะฮะ
แล้วก็ให้ให้มันเรียบให้มันเรียบ
เรื่องตรงนี้โอ้ย ตรงนี้นะคะ
อุปกรณ์เครื่องมือยาม
อ่า
ปึ้ง
ฉุกเฉินนะครับพวกนี้
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
พวกนี้มีครบนะฮะบอกเลยว่าหาซื้อตามร้านไม่ได้นะครับ
จ้ะ
อ่า ถูกต้อง
เพราะว่ามันเป็นรถเลิฟ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันอันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วที่แปลกมากเลยนะเอาจริงๆนะว่าอุปกรณ์พวกเนี้ยนะ
นะ
ส่วนมากแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
อันนี้คือจะเป็นเหล็กเหล็กดัดฟันนะ
เหล็กดัดฟัน
เวลา เอาไม่เล่นไม่เล่นอย่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
อ่ะดูนะเบาะด้านหลังนะคะ
อย่าอย่าไปเล่นของเขาฮะ
เบาะด้านหลังนี่พับได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว
แล้วก็ตรงนี้นะคะ เก็บอย่างอื่นได้ด้วยนะ นอกจากอุปกรณ์
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะ เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาไว้ช่องนี้ได้นะคะแล้วก็ปิด
อันนี้คืออะไรคะ
ไอ้ท่า
ปิดเลยยางอะไหล่หรือเปล่า
ไอ้เจ้าฐานเนี่ยเขาแบ่งสรรปันส่วนเลยนะ
อ่ะ
แล้วพวกนี้มันจะไม่ไม่มีรอยรั่วนะเอา
ค่ะ
ใช่
ง่ายๆคุณใส่ของเปียกหรืออะไรก็แล้วแต่
น้ำอ่ะเอาง่ายๆถ้าใส่น้ำแล้วน้ำหกอยู่ก็คือมันจะไม่โดนรถแน่นอน
ใช่ ไม่โดนรถแน่นอนคุณ
จ้ะ
จ้ะ
สามารถล้างได้เช็ดได้นะฮะถอดได้
อันอันอันนี้เราอยากรู้จังเลยว่ามันคืออะไรอะคุณโอ๊ต
อันไหน
เนี่ย
ก็คือมันที่บิดแล้วใส่ไอ้นี่ไงหรือเปล่า
ไหน ไม่ใช่อันนี้มันเป็นตัวล็อกฝาเปิดด้านล่างมันจะมีไอตัว
อ๋อนี่ไงใช่ไหมตัวล็อกนี่ป่ะ ตัวล็อกนี่ป่ะ
ด้านอันไหนด้านล่างมันมันเหมือนเป็นตัวล็อก
ยางอะไรไหม
ใช่ ประแจประแจอะไรสักอย่างนี้ตรงนี้มันจะมีอยู่นะฮะนี่ฮะ
อื
ให้ดูให้ดู เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเขาดูอะไรก็ไม่รู้ลอยไปลอยมานะฮะ
ม เราเราสงสัยไง
นะครับมันสามารถเปิดได้มันเป็นล็อกสามตัว
อ๋อ มันหมุนแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมค่ะ มันหมุนแบบนี้ ปึ้ง
เออนะอย่าซนนะครับ
อ้าว
แล้ว
ทุกคน
อ๋
เราก็จะได้ยกมันขึ้นมาได
เดี๋ยวเกมไม่เข้า
อ นี่ไงนี่ไง
้อ๋
นี่ไง
นี่
อ มันก็แค่เป็นตัวล็อกค่ะพี่ตูนค่ะ
ใช่ มันเป็นเป็นตัวล็อกครับ
เพื่อเผื่อ
มันก็แค่เป็นตัวล็อก
ตัวล็อกอะไรแค่นั้นเอง
เผื่อเผื่อลูกค้าสงสัยไงว่า เอ้ย มันหมุนลงไปเออ
เฮ้ยมันหมุนเออ
มันหมุนไปแล้วมันจะไปเจออะไรอะไรอย่างนี้
ตัวล็อกอะไรตัวล็อกอะไร
ใช่ ตัวล็อกอะไรนะ
อ่ะ
อ่า
คะ
เป็นตัวล็อกถาดตรงนี้เนาะ
ขาดอะไร
ใช่เป็นตัว
อ่ะ
ใช่
ล็อกขาดอะไร
เพื่อแบบว่าไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาหรืออะไรอย่างนี้ไง
ถูก
ใช่ใช่
พวกคุณนี่ก็ซนจังเลยนะเนี่ย
อ่า
เอามา
อันนี้นะคะ
อ่ะปิด
สมแล้วที่เป็นเซลล์พวกคุณเนี่ยซนจังเลย
โอ้โหสวยมากค่ะ
ด้านหลังเรียบ
อุ้ย คือเรียบมาก คือแบบว่าเก็บ เก็บ เก็บนี่แบบว่าเนียนอ่ะ
ใช่
เอ้า
ไปแก
อ๋อ มีแม่เหล็กด้วยนะคะ ป้องกันการเผยอนี่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะฮะ
สุดยอด
นะฮะ นี่จุดเด่นของเขาเนี่ยคืออยู่ด้านหลังเลยบอกตรงที่ เราจะเห็นนี่เห็นปะ
ค่ะ
นี่ช่องเสียบไฟ ถามว่ามีไว้ทำไมบางครั้ง
มีไว้ทำไมคะ ช่องเสียบไฟ
บางครั้งเราไปตั้งแคมป์ข้างนอก
อ๋อ คือต่อไฟเหมือนต่อไฟบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
เออเราไปนั่งตั้งแคมป์ข้างนอกนะครับมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเตาแก๊สปิกนิกสักหนึ่งตัวนะครับมานั่งกินอยู่ท้ายกระบะหรือบางครั้ง
ค่ะ อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ถามนิดนึงว่าเราจะต้องสตาร์ทรถไหม
อ่า เออจริงๆมันไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้แต่สตาร์ทรถดีกว่า save แบต
เอาแล้วถ้าเกิดว่าแบตหมดทำไงใช่ไหมอ่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟรถปุ๊บเนี่ย
ใช่
ต่อต่อตรงปุ๊บเนี่ยแบตหมดนี่งานเข้าเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งมีอ่าที่สูบลมยาง
ที่สูบลมยาง
บางครั้งเราเราจากด้านหน้ามันไม่ถึงไง
ถือถือถือกล้องให้ไหมถือกล้องให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs>
ผมช่วยพี่อยู่ตอนนี้ผมเห็นพี่คุยกับลูกลูกค้ารถตู้สองพันสิบอยู่
ใช่ตอนนี้ตอนนี้พี่พี่ตูนลูกค้าเยอะมาก
โอเค
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะนี่อย่างที่บอกนะฮะ
อ่ะ
อืม
จ้ะ
มันเป็นจังซี่นี่เอง
อันนี้คือแบบว่าแอมขึ้นไปนอนได้เลยนะ
เขาเป็นอะไรเลย
นี่มันมีที่ล็อกของเห็นป่ะ
อ่าเป็นที่ล็อก
มันเหมือนเป็นเชือก จะจะ
ใช่
ของนี่ล็อกสองข้างล็อกสอง
ผูกเชือกอะไรกันอย่างนี้
สองข้างสองข้าง
ข้าง ล็อกสองข้างตรงนี้แล้วก็เชือกขึงไว้นะคะกันของ
สองข้างใช่ใช่
อือหือ
เคลื่อนที่อะไรอย่างงี้
อ่ะต่อเมื่อกี้ผมบอกอะที่สูบลม
จ้ะ
บางทีข้างหน้าน่ะเราต่อแล้วมันสายมันไม่ถึง
ค่ะ
อือหือ
ด้านหลังนี่ตอบโจทย์เลย แล้วก็สูบล้อหลังซะ
อ๋อ สูบล้อหลัง
สูบล้อหลังซะนะฮะง่ายนะครับ
คือแบบว่า
ก็ง่ายนะสร้าง
อุปกรณ์ทำแบบให้ความสะดวก
ใช่
ครบ
สบายอะไรคือมีเยอะมากเลยอ่ะ
สะดวกสบาย ครบมาก ครบครันมาก
ครบฮะครบครบนะครับ พูดเลย
อันนี้อะไรคะ
ไอตัวนี้น่าจะเป็นกล่องพวกกล่องไฟกล่องฟิวนะฮะ
อ๋อคือเราควบคุมเอง
อ่า ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เวลาตรงไหนตรงไหนหลุดตรงไหนขาดตรงไหนเปลี่ยนเราก็ก็เปลี่ยนเอาตรงนี้แหละ
นะฮะ นะครับ
นี่ค่ะคุณแอม
อ่า
อ่า
เราไม่กล้าออกมา
ไม่ต้องเอาออกแล้วพี่นะฮะอย่าไปถอดเขาเยอะนะฮะ
จ้ะ
<laughs> ถอดเยอะแล้วเราเก็บไม่เป็นนะทีนี้นะ
อย่าอย่าไปรื้ออะไรของเขาเลยเนาะ
เออนะฮะ
อ่าอันนี้นะคะ ให้ดูความสวยงาม โอ้โห ข้างหลังก็มี park sensor ด้วย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุชนเนาะ
เออ
เวลาเราถอยไง
สุดยอด
ใช่ใช่ใช่
เวลาถอยบางทีตาก็ไม่ค่อยดีไง
อันนี้สี่จุดนะครับสี่จุด
ใช่ไหม มีสี่จุด
คืออยากรู้ว่าถ้าถ้าถ้ามันเตี้ยกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเตือนเราไหม
เตือนครับพี่
เตือนไหมคะ
เซ็นเซอร์เวลามันส่งสัญญาณกระจายมันกระจายเป็นด้านกว้างอย่างนี้
อ๋อ มันจะกระจายเป็นด้านกว้างใช่ไหมคะ
เราเราเรายิงคำถามเข้าไปค่ะเพราะว่าเราจะตอบเราจะถามแทนผู้ฟังผู้ชม
ใช่ค่ะ เพราะเราสงสัย
แล้วก็เราก็จะมีคนตอบอะไรอย่างนี้อ่า
เออเราสงสัยมากเลย เนาะว่า
เซ็นเซอร์
ช่วยช่วยช่วยกันทำมาหากิน
อะไรมันคืออะไร ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะคุณโอ๊ต
อ่าจ้ะ
ครับผมได้ฮะ
มาเราจะไปตรงไหนต่อ
เพราะว่าส่วนมากเราก็นั่งกับรถเมล์ไง
แล้วเหรอ
อืม
<laughs> โอเคฮะ
ลูกค้าท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะวันนี้เรามีการอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะคันนี้นะคะรถหายากมากรถตู้ปีสองพันสิบและก็ Trailblazer นะคะปีสองพันสิบสี่
ใช่ นี่ หายากมากนะตัวนี้ ใช่แล้ว ปี สองพันสิบสี่
นะคะ
ค่ะ
อ่า
เป็นเครื่องดูราเมกนะคะ ซึ่งเร็วและแรงประหยัดด้วยนะคะ
แรงและประหยัดสวยด้วย
ถูกต้องแรงและประหยัดสวยด้วยนะคะ
ใช่ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับ Trailblazer
ใช่แล้วราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับดูไลฟ์สดวันนี้นะ พี่ตูนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็พี่เต๋านะคะ
นี่นะคะ
อ่า
ก็จะมาปิดงานให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ดูไลฟ์สดเรานะคะ ฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะ ใครมีเพื่อนมีญาติพี่น้องหารถอยู่นะคะต้องการรถยนต์มือสองนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
รถยูใช้แล้วรถดีคุณภาพเยี่ยมเลยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์
ใช่แล้วค่ะต้องนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นจ้ะ
อ่ะนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็นึกถึงเซลล์กฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
ผ่านงานขาดรอบเดียวจบนะคะ มาหาเรานะคะ จบรอบเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไฟนงไฟแนนซ์นะคะ เรื่องเงินดาวน์นะคะอ่า
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ เต๋ากับพี่ตูแล้วก็น้องแอมนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ใครมีอะไรสงสัยโทรตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตรงปักหมุดเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะใช่ add
จ้า
แล้ว
เบอร์ ไอ ดี เราขึ้นเลย
แล้วก็ดูย้อนหลัง
ไลน์ขึ้นเลย
YouTube ของเราได้กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็ Facebook ย้อนหลังได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากกฤษฎาอีกครั้งนะคะ ถนนกาญจนาภิเษกนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ใช่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ดูไลฟ์สดเราเนาะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ